สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยจื้อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ ผมก็จะมาสุ่มกาชาหาตัวละครใหม่ครับ เพราะตอนนี้ patch ใหม่ของ AFK Journey เนี่ยเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อน
世界に破滅を。
ๆ อ่า นี่เลยครับ ตัวละครใหม่เนี่ยโอ้โหมาเพียบนะ
増築。
เรียกได้ว่า patch นี้เนี่ยตัวละครมาตึงจัดครับ
周期。
เพราะว่าตัวละครตู้ตั๋วแดงนะครับ หรือว่าตู้จำกัดเวลามันมาถึงสองตัวเพื่อนๆ
世界に破滅を。
ก็จะเป็น PANDORA แล้วก็ปังคุงนะครับ
増築。
ส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตัวละครสายมืดนะครับ
周期。
จะอยู่ที่สถานีดูดาว ใครที่อยากจะได้น้องถั่วงอก <laughs> หรือว่าน้องไซดาเนี่ยก็สามารถมาจุ่มกันได้นะ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม
世界に破滅を。
ขอเป็น PANDORA ก่อนละกัน เพราะตัวนี้เนี่ยจากที่ผมไปดูมานะ เหมือนว่าจะเป็นตัวที่น่าจะติด meta แล้วก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้สูงสุด ถ้านับจากตัวละครที่ถูกอัปเดตมาในครั้งนี้นะครับ อ๋อใช่ที่สำคัญสำหรับใครที่อยากจะดูนะครับว่าไอ้ patch ใหม่นี้เนี่ยมันแจกอะไรบ้าง เพื่อนๆสามารถลองย้อนไปดูคลิปที่ผมทำทิ้งไว้ในช่องได้นะ บอกเลยว่ามันแจกเยอะมากเพื่อนๆ เพราะตอนนี้เนี่ยถึงแม้ผมจะยังไม่สุ่มนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ PANDORA มาแล้วครับ นี่เลยครับเพราะกิจกรรมของเกมตอนนี้เนี่ยมันมีแจกน้อง
装飾品。そして
PANDORA อยู่นะ
この箱にね。
แล้วประเด็นคือมันแจกตั๋วสุ่มอีก ห้าสิบ ใบด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องไปเคลียร์กิจกรรมต่างๆให้เสร็จก่อนนะครับ จึงจะสามารถรับทั้งหมดได้นะ อ่ะก็มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเป้าหมายของผมนะครับ
破滅を。
เหมือนเดิมผมจะสุ่มถึงเลอเลิศ plus เพื่อนๆ แล้วก็จะหยุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะเข้าเนื้อเท่าไหร่นะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมมีตั๋วของ PANDORA อยู่ ยี่สิบห้า ใบ แล้วก็ตั๋วแดงอีก หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ หวังว่าคือต้องบอกว่ายังไงเดียน่าจะเข้าเพชรแน่นอนเพื่อนๆ อยู่ที่ว่ามันจะเข้ามากหรือว่าเข้าน้อยนะ ซึ่งถ้าสุ่ม สิบ ทีเนี่ยมันใช้ สามพัน เพชรนะครับ แล้วถ้าเราต้องการถึงระดับเลอเลิศ plus เนี่ย มันจะต้องสุ่มทั้งหมด แปด ตัวเพื่อนๆ ซึ่ง แปด ตัวถ้าเกิดเกลือๆเนี่ยก็คือต้องสุ่มรวมแล้ว สามร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ เออ สามร้อยยี่สิบ ครั้ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถ้าเกลือเนี่ยผมก็ต้องคือต้องเติมแบบคูณสองเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองกดดู ตอนถ้าผมต้องเติมไปอีกเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เท่าไหร่ เนี่ย โอ้โห อีก ห้าหมื่น เพชรนะครับ หวังว่าเพชรผมเนี่ยจะอยู่ใน สี่แสนแล้วกัน เออ เพราะว่าตัวละครตอนนี้น่าสนใจเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะ อ่ะมา ช่วยผมลุ้นด้วยครับ ก็ใครที่จะสุ่มเนี่ยผมขอให้ทุกคนโชคดีนะ แต่ตอนนี้มาช่วยผมก่อนครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ PANDORA มาไหม โอเคอันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้เราก็ไปเลยครับ ฮึบ ตอนนี้ผมอีกสามสิบสองทีได้การันตีนะ เอาจริงเวลาสุ่มไอ้ตู้ตั๋วแดงเนี่ยเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่ามันจะชอบออกม่วงแค่ใบเดียวนะ ไปครับอันนี้สามสิบนะมาไหม โอเคครับไม่ขัดคำครับ <laughs> ม่วงหนึ่งครับ ไม่เป็นไรอันนี้เราเพิ่งเริ่มนะต่อไปเนี่ยการันตีแล้วครับมาสองตัว ขอสองแล้วกัน โอ้โหเดี๋ยว ถามจริง มาก็มาหนึ่งแบบนี้เลยเหรอ
私は
โอ้โหเกลือเกลือสุดครับเกลือสุด
神々より使われし者。
ร้อนเลยเปิดแอร์ก่อน <laughs> ตอนนี้ร้อนมากนะครับ อ่าโอเคมาแล้วนะครับ PANDORA นะ ก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีแจกตัวหนึ่งใช่ป่ะเท่ากับว่าผมเนี่ยต้องการอีกเอ่อเท่าไหร่ เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว ไปครับ โอเคม่วงสองนะครับไม่มานะ ก็ไปเรื่อยๆเลยครับ มาไหม โอ้โหม่วงหนึ่ง มาเฮ้อะได้โปรด เรียบร้อยครับ โอเคการันตีอีกแล้วเพื่อนๆไปครับ สองตัว โอ้โหดูดิ ทองหนึ่งเพื่อนๆ โอ้โหโคตรจะเกลือนะแล้วมันจะอยู่ตัวที่สองครับ
私は神々より使われし者。
พอเราจบที่สองมันก็ต้องแบบจบที่สองตลอดนะถ้ามันไม่ออกมาก่อนเนี่ย โอเคเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีสามตัวแล้วขาดอีกห้านะครับ ไม่ซื้อเพชรหมดแล้วเนี่ย <laughs> มา โอเคม่วงหนึ่งครับ ไปครั้งที่สอง โอ้โหเดี๋ยวนะ เกลือไปไหมเนี่ย ครั้งที่สาม เรียบร้อยเพื่อนๆสุ่มเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ <laughs> หาเพื่อนก่อน โอ้โหเดี๋ยวดูดิคือมันม่วงทองแบบมาอันเดียวอ่ะใช่เหรอเนี่ย
私は
เออ
神々より使われし者。
เรียบร้อยครับ หัวปวดเลยตอนนี้ มาตอนนี้เราเท่าไหร่แล้วกี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะตอนนี้ตัวผมเหลือ
世界に破滅を。
ตัวแดงยี่สิบสี่แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มาสามแล้วขาดอีกห้าครับเอ้ยถ้าว่าไอ้นั่นสี่ขาดอีกสี่ขาดอีกสี่ไปครับ สี่ตัว ออกก่อนบ้างได้ไหม โอเคครั้งที่หนึ่งนะครับ ฮึบ เรียบร้อยครับ วันนี้ผมน่าจะหนักแล้วล่ะ <laughs> ควรจะหยุดใช่ไหมฮึบ ครั้งที่สาม โอ้โหเดี๋ยวก่อน เกลือไปไหมเนี่ยโอเคการันตีครับไป คือยังไงมันก็ต้องสุ่มอ่ะเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับอันนี้การันตีนะไปเลยครับ ตัวที่สี่ละ เอ๊ะตัวอะไรตัวที่ห้าป่ะ เราขาดอีกเอ่อสามตัวครับ มาทีสอง โหดูดิแล้วคือมันม่วงหนึ่งแบบม่วงหนึ่งรัวๆสามครับ เรียบร้อยครับ ไปเลยคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วล่ะ <laughs> มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย โอเคอันนี้การันตีนะครับ ไปเลยครับ โอ้โหโคตรเกลือวันนี้เกลือมากเลยเนี่ย
世界に破滅を。
หมดแรงเลยตอนนี้เท่ากับว่าผมขาดอีกสองนะ ไปครับ มาเหอะมาเหอะ โอเคเก่ารักมาด้วย หนึ่ง ครั้งที่สอง โอ้โหสามตัวแต่ไม่ได้ เก่ารักอีกแล้วนะครับ มา โอเคเรียบร้อยครับทุกคน <laughs> คลิปนี้ผมขอจากไปแบบเงาๆแล้วกัน โอ้โหหมดแรงเลยอ่ะคือแบบจากไฟมานะ เพชรใหม่ gacha ใหม่นะครับแล้วก็ไฟดับเลย โอเคตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยนะน่าจะ เหลือเพชรไม่เกินสี่หมื่นไอ้สี่แสนโอเค ไปครับโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ออกก่อนเลยอะเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหแล้วแบบม่วงออกน้อยด้วยอ่ะไม่อยากจะบ่นเลยแต่แบบไม่บ่นก็ไม่ได้ไม่ เกลือเกิน โอเคครับ เกมดีมากทุกคน ไปครับไม่ต้องรีวงรีวิวอะไรละ จบ <laughs> โอ้โหการันตีเน้นๆไม่มีออกก่อนเลยนะครับคือถ้าเกมไม่แจกตัวไม่แจกตัวเนี่ยคือโอ้โหหนักนะ เรียบร้อยครับ PANDORA เลยเลิศนะ
世界に破滅を。
เดี๋ยวลองเช็คหน่อยว่าถึงหรือเปล่านะเอาจริงคือมันเก่งจริงเพื่อน PANDORA เนี่ย ผมว่าเผลอๆอาจจะต้องปลด มากกว่าเลยเลิศพัดด้วยนะแต่เดี๋ยวขอลองดูอีกทีก่อนเพราะว่าตอนนี้พวกบอสอะไรเนี่ยยังไม่มีตัวไหนใช้นะครับปัจจุบัน
新しい力をありがとう。新しい力をありがとう。
แต่เดี๋ยวมันจะมีตัวได้ใช้แน่นอนเพื่อนๆเปิดไปก่อนได้เลยนะครับ
新しい力をありがとう。
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รีบก็รอหน่อยก็ได้นะเพราะว่าตู้มันก็อยู่นานอยู่นะครับสามสัปดาห์มั้ง
新しい力をありがとう。新しい力をありがとう。
โอเค คลิปนี้โคตรเกลือนะครับ บอกตรงนะ ไม่ได้เกลือแบบขนาดนี้มาแบบนานแล้วนะเพื่อนๆ ปกติคือผมอย่างน้อยเนี่ย
新しい力を
มันก็จะมีออกก่อนนิดนึงนะครับ
ありがとう。
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือแบบสี่สิบทุกครั้งนะ แบบโอ้โหปวดหัวเลยอะจริงๆอ่ะโอเคครับ
新しい力をありがとう。
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ขอตัวไปพักก่อนไม่ไหวแล้ว มันเกลือเกินนะ หมดอารมณ์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย